มันหมุนแรงแต่
นี่ไงมาวางตรงนี้นะ
สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับผม โอเคไหมครับ
ไม่มีคนนี่
นะโหลดนิดๆโหลดนิดๆข้างนะ โหลดไป นะ
วางลง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาคุณยายบุญ
ครับ
คุณยายบุญนะครับ ยายบุญนี่งวดที่แล้วกุมาร ให้บ่ถือนะครับท่านผู้ชมแต่ว่างวดก่อนพุ่น ถืออยู่เนาะนะครับ นะครับ มาขอเพิ่นต่อในงวดวันที่1 ธันวา
ครับผม
นะครับ สัญญาณผมคนคือจังบ่มาเป็นจังได
สัญญาณดีบ่ครับ
สัญญาณ
สัญญาณเน็ต
ช่องผม
เอานี่เอาขอก่อน
มาคนสุรินทร์ขอดิ อ่ะ
ขอกับกุมาร
ท่านคนสุรินทร์
ยกเลยบ่ยาย
ขอ
ยกเลย
ยกขอ
ปัจจัย6 บาทเอาให้มันตรง
ใส่แล้วใช่ไหม เอาใส่แล้ว
ใส่แล้ว
สาธุสาธุสาธุเด้อกุมารเอ้ยกุมารทอง
ทำตามของคุณมะกุมารบอก
มาทำตามของกุมารบอก มาขอโชคขอลาภกับกุมาร
ก็ว่าให้มาขอเอาเอง
ให้มาขอเอาเองงวดนี้ก็กระซิบบอกยายดังๆเด้อ ขอกระซิบบอกยายดังๆขอสามโตตรงๆว่าตัวใดสิมากกับไปกระซิบบอกให้ยายเลยเด้อกุมารเด้อ มื้อนี้ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีกับบ่าวที่มาขอโชคสาธุสาธุสาธุ
ขอ 3 ตัว
ขอให้
2 ตัวตรงๆเลยเด้อ
ขอสามโตสองโตตรงๆเด้อสาธุสาธุ
ครับ
อ่ะยายซื้อกับกุมารเลยแบบนี้
ครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ มีปัจจัย6 บาท ที่นู่นขันห้าขันแปด ขันห้านะกุมารบอกว่าให้ FC มาขอขึ้นขอกับกุมาร ขอข้างบน แม่ก็ทำตามที่กุมารบอกแล้ว ทำไมต้องให้แม่แปลว่า2 4เป็น8มันหมายความว่าอะไร ยายไม่รู้แม่ไม่รู้แปลไม่ออก ตัดให้มันเป็นคู่ ตัดให้มันถูก ยายแม่ไม่รู้จักตัดว่าตัดแบบไหน2 4เป็น8มันหมายความว่าอะไร ยายไม่รู้เด้อแม่ไม่รู้เด้อครูบากุมาร
เพิ่นบอกยังไงนะยาย
สาธุ เขาบอกให้2 4เป็น8นะแม่
2 4เป็น8 นะแม่
ถ้าท่องสูตรคูณ 2 4ก็เป็น8
มาสัมพุทโธภะ คะวาพุทธังภะคะวันตังภะคะวา
2 4เป็น 8เหมือนห้องสุดคูณเลย
มิ วาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆ
2 4เป็น8 นะแม่
มิ สาธุ สิมโกติมุสิมโกมติ
เอาเน็ต
นี่
ไม่ได้แล้ว
เป็น8เป็น8โอ้ยโง่โง่แม่อย่างโง่สิ2 4เป็น8หมายความว่าอะไร ไม่รู้ไหม เอา8เป็นตัวตั้งแม่เอา8เป็นตัวตั้ง8 8 8 8เอา8เป็นหลัก หน่วยหรือหลักร้อยก็แล้วแต่หลักร้อยเนาะ
ไปแล้ว
เอา8ตั้งแม่เอา8ตั้งแล้วก็ แม่ก็ทำไปเลย1 8 1 8 2 8 3 8 4ไปเลย ลากไปเลยแม่ ถึง8 7พอ เพราะไหม8 1 8 2 8 3 8 4 8 5
มันเยอะตัวแท้ท่านกุมาร
ถ้าอย่างนั้นตัดแบบนี้8 1
81
แล้วก็8 5
แล้วก็85
8 7 3หาง
87 เอา 3หาง
จบ 3หางจบ เขียนเลย
เขียนเลย
เขียนเขียนเขียนไม่ต้องเอาหรอก3ตัว มันไม่เคยเข้า ก็
81
8 1 8 5 8 7
85 87 ครับ
ข้ามไป แล้ว2 4นะ2 4ก็ ทำ2 4บางที มันเข้าล่างนะ2 4
2 4เข้าล่างมาท่านกุมาร
ล่าง2 4ล่าง
มั่นใจนะครับ
มั่นใจ ล่างแน่นอนล่างแน่นอน
ล่างแน่นอน
สงสัยไปเข้าอะไรไปออกนู่น ไปออกไกล หวยสัญจร2 4 2 4 4 2กลับด้วยนะ
ครับ
กลับด้วยนะ แล้วไอ้สามหางเนี่ย บน บนนะครับบนนะ8 8 1 8 5 8 7
บนนี่81 85 87
ใช่ ยังทีหลังอย่างโง่นะทีหลังอย่างโง่นะ โง่ไม่ได้โง่ไม่ได้
ไม่ได้โง่ครับก็ซื้อตามท่านกุมารบอกมันไม่ถูกอ่ะ
ไม่ได้โง่ แล้วทำไมไม่ให้ถูกล่ะกุมารทำไมไม่บอกให้ถูก ก็หนูไปเอาวันพุธหนูไม่ได้ไปวันพฤหัส ก็แม่เตรียมของให้หนูหนูก็ไปเลย
ไม่ได้เลย
ถ้าไปวันพฤหัสมันจะเข้า อันนี้อะไรแม่เตรียมของให้หนูหนูก็ไปเลย โค้งสุดท้ายมาอีกนะ โค้งสุดท้ายเดี๋ยวหนูจะไปหาให้เองอีก มันจะเข้ากันไหม โค้งสุดท้ายเดี๋ยววันพฤหัสหนูจะไป คืนหนึ่งกลับมา เป๊ะๆเลยแน่นอน จำไว้นะ
เอาให้มันชัวร์ๆหน่อยเด้อท่านกุมาร
ไปเอาแน่นอนไปเอาแน่นอนไปวันพฤหัส กลับมาวันศุกร์ อย่าลืมล่ะ พร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมเอาตัวนี้ ถ้าไม่พร้อมไปเอาก็เอาตัวนี้เนาะ พร้อมไหม ถาม FC ว่าพร้อมไหม
พร้อมครับผม
พร้อมครับพร้อม
พร้อม เดี๋ยววันพฤหัสหนูจะไป คืนหนึ่งตอนเช้ากลับมา ไปดูว่ามันจะเอาตัวไหนออกที่ไอ้หวยไอ้อะไรน่ะ
หวยสัญจรบ่ท่านกุมาร
หวยสัญจรไปเอาไปดูสิมันจะเอาตัวไหนออก
อืม
มันเยอะนะ
ครับ
มันหวยมันเยอะ ว่าจะจับตัวไหนมันจะเข้า จับตัวไหนมันจะเข้าจับตัวไหนมันไม่เข้าถ้าจับไม่ถูกมันก็ไม่เข้า ถ้าจับถูกมันก็เข้าเหมือนกับงวดก่อน หนูให้14ดันไปออก4 1 5 4 1 5 4เอ้ามันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปแล้ว มันเอา5มาไว้ทำไม ทำไมไม่เอา4ไว้ข้างหลัง เอา5ไว้ข้างหน้ามันก็เป๊ะเลยแหละ
มันตัวไหนครับยายเอาตัวเจ๋งๆเลยเด้อ
เจ๋งๆก็81
อะไรนะครับ
81
81
แล้วก็85แล้วก็ 87สุดท้าย
85 87
87ไม่
ครับ
นะเอาเลย แน่นอน87แน่นอน ตัวสุดท้าย87
ไม่มีสามตัวเนาะ
ไม่มีไม่อยากให้หรอก3ตัวมันไม่เข้า
ครับ
มันถ้าซื้อแล้วมันไม่เข้า FC เขาจะด่าเขาว่าให้หวยไม่แม่นอีก ลำบากนะไม่ใช่ไม่ลำบากนะ
คนให้นี่ลำบากใจเนาะท่านกุมาร
คนให้ลำบาก สงสารนะ
อืม
เวลาไม่เข้าหนูก็สงสารแม่
ครับ
หนูสงสารแม่กลัวแม่เสียใจ จะทำไงได้ล่ะ
อืม
มันมีหลุดมีเข้า มันมีหลุดมีเข้า มันถ้าเข้าทุกงวด รวยตายแหละ จริง ไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริง หนูเนี่ยผ่านมาเยอะแล้ว เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็เข้าอยู่นี่แหละ
นะกุมารบอก FC ครั้งหนึ่งหน่อยครับเลขอะไร
บอกยังไง
เลขอะไรเนาะ
81
81
85
85
87
87
เอาเลย
ซื้อเลย
แล้วเลขล่างนะท่านกุมาร
ซื้อ ล่าง24
ล่าง 24
24
24นะ24แล้วก็ขึ้นตัดขึ้นตัด กลับด้วย
กลับตัวด้วย
ครับ
กลับตัวด้วยอย่าเอาตรงกลับไปกลับมา
อยากได้ตรงๆนะท่านกุมาร
ถ้า
ขอตรง
งวดก่อนก็ เป๊ะ
อืม
งวดนี้ มันไปคนละอย่างถ้าห้าไม่มามันก็ถูก
อืม
แต่ดันห้ามันเข้ามาเสือกมาทำไมไม่รู้
อ่า
โอ้เสียดาย
ๆขอตรงๆเด้อกุมารเด้องวด
อืม
อ้าวตัวตรงมันคือ87นะ87นะ
นี้
อ๋อเน้นที่87บ่ท่าน
เน้น
87 เน้นที่
กุมาร
87
87 เน้นที่
อ
อ๋อ
ื
87 85ตัวรอง
ม
ครับ
85ตัวรองนะกับ8กับ81
85ตัวรอง
81ด้วย
81กับ85ในตัวรองเนาะ
ตัวรอง87ตัวกันตัวแน่นอน
87 ในตัวกัน
ตัวแน่นอนตัวจะได้เงินได้ทอง
ตัวแน่นอน 87อ๋อ
ตัวจะได้ตังค์
ของวันนี้จะได้ตังค์
ตัวนั้น ได้ตังค์แน่นอน
ตัวไหนจะได้ตังค์กุมาร
โอ้
87 87 87
87นี่ได้ตังค์
87 ได้ตังค์
ว้าย
8ไอตัวรองสองตัวนี้ ถ้าบางทีมันก็เข้าตัวรองเนาะใครจะไปรู้ล่ะ
ครับ
ก็มันเอาไอ้เป็นอะไรน่ะไอ้ตัวกลมๆไปหมุนอ่ะ
ครับ
ครับ
หมุนไปหมุนมามันรู้ตัวไหนมันจะออก ใครจะไปรู้ล่ะ
ก็นั่นแหละถึงได้บอกว่าท่านกุมารมีหูทิพย์ตาทิพย์อ่ะ
เดี๋ยว จะไป ไอ้อะไรนะสัญจรนู่น ถ้าไปหาสัญจรมันไปไกลนะ2 วันถึงจะได้กลับ
โอ
มันไกลนะ
้ มันไกลเหรอ
ไกลสิ
อืม
ต่อไป2 วันจะได้กลับ
โอ้ไปไกลก็แป๊บเดียว
แล้วมันจะออกมันเหลือกี่วันมันจะออกล่ะ
วันนี้วันที่
22
22
โอ้22มันหลายวันอยู่
ครับ หลายวันอยู่ครับท่านกุมาร
2 วันไป2 วันเนาะ
โอ้ไปท่านกุมารไปเหาะไปเลยไปวันเดียวก็ถึง
ไปวันเดียวก็ถึงกลับมา
อ่า
พอดีวันศุกร์
ครับ วันศุกร์
วันศุกร์จะให้พวกผมมาอีกบอกกุมาร
มาถ้าไม่มาก็แล้วแต่
ถ้าไม่มาก็แล้วแต่
อันนี้
จะมาเอาแล้ว
ไม่ได้บังคับ
จะมาเอาตอนกุมารกลับมาเด้อ
แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่อยากได้
ตอนกุมารกลับมาจากกองฉลากก็จะมาเอา จะมาขอ
มาเลย เอามา FC มาเยอะๆเลย
ครับ
อ๋อโอ้
เอารวดเดียวจบ รวดเดียวจบ
เอารุ่นเดียวจบเลย
ให้บอกให้เขามาเยอะ
ขอให้ FC มาเยอะๆเลย
ๆมาเยอะๆตัวนี้ก็แม่นเหมือนกันนะตัวที่ให้ไว้อะ
ครับ
87น่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูไอ้ที่นู้นมันจะเอาตัวไหนออก
87
อ๋อจะไปดูก่อนจะไปดูกองฉลากก่อน
ไม่ อย่าไปดูก่อนฉลากก่อนมันจะเอาตัวไหนออก
ครับ
สัญจรจังหวัดอะไรนะจังหวัดน่านจังหวัดอะไรนะ
ไม่กำแพงเพชรหรืออะไรนี่แหละ
กำแพงเพชรมาอะไรไม่รู้แหละ ขอแต่ให้ได้ไปทั่วแหละ
ครับ เอาให้มันชัวร์ๆนะท่านกุมาร
เดี๋ยวแน่นอนแหละ แน่นอนจริงๆ หนูไม่ให้แม่ฝันเพราะอะไร แม่มาฝันหลงหลงลืมลืม
อืม
ถ้าบอกก็แม่นนะถ้าบอก ใครจะออกใครจะออกบอกแม่น
ก็ให้กุมารบอกตรงๆนั่นแหละ
บอกตรงๆเนาะ
ครับไม่ต้องไปให้
ครับ
ถ้า
แม่ฝันหรอก
ไม่ต้องให้ยายฝันไม่ต้องให้แม่ฝันหรอกเอาตรงๆเลย
เอาตรงๆเลย
ให้เองให้ตัวเองเลย
ครับ
ไม่ต้องให้แม่ฝันมันลำบากคนแก่นอนไม่ค่อยอิ่ม
ครับ
หนาวก็หนาว
หนาวก็หนาว
อืม
ไม่รู้อะไรประเทศไทย
อ่ะกุมารบอกแม่ตรงๆเลยเด้องวดนี้
บอกแล้วว่า78 ตัวที่ได้เงินอะ
ฮะ
ตัวที่ได้เงิน
78
ตัวที่ได้เงินคือ
78
ลอตเตอรี่ไม่มีขายนะ
ฮะ
อืม
ลอตเตอรี่ไม่มีขายนะจะบอกให้
อื
แน่นอน
ม
ไม่มีนะไม่มีนะรีบหานะรีบ
อืม
รีบหา
หาเอารีบหาเอาลอตเตอรี่
รีบไปหาซื้อเด้อ
ซื้อเอานะ87 87 แน่นอน
ครับ อืม
ไม่ใช่เอาของคนอื่นมาออกนะของกุมารเอง
อืม
ไม่เอาของคนอื่นมาหรอก
ครับ
เอาของตัวเองแหละ
ของตัวเองนี่แหละเนาะ
และเขา ก็มันถูกกันจะทำไงเนาะ
ครับ
มันเข้า แล้ว มันต้องเข้า
มันต้องเข้าเนาะ
เข้าแน่นอนแหละ 87เนี่ย
เข้าแน่นอน
แน่นอนนะ
อืม
ถ้าอยากเอาเลยลอตเตอรี่ แต่มันหาไม่ได้นะมันหา
ดูแล้วรีบไปสั่งจองเลย
ไปเอาเลย87ไปเอาเลย 87 87 87แน่นอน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 จริงๆเลย
87 อืม ครับผม
จริงๆเลยเป๊ะเลยก็ดูนะ คราวนี้แหละ งวดก่อนมันไม่เข้านี้เข้า
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน 87ตัวเอก
อ๋อครับผม อย่าโกหกท่านผู้ชมเขาเด้อท่านกุมาร
ตัวที่หนึ่ง โกหกทำไมโกหกมันไม่ถูกนะถ้าโกหกอะ
ครับ โกหกในตกนรกเลย
ตกนรก บาปแล้วทำไงอ่ะ
อ่า
โอ้เดี๋ยวปู่เขาด่าอีกนะ
ครับ
ปู่เขาว่าให้ไม่แม่น
เอาพูดให้
นี่แหละ
FC ท่านผู้ชมเขาชื่นใจหน่อยท่านกุมาร
FC บอกหนูจะบอกนะ
ครับ
87ตัวเดียว
87ตัวเดียว
ตัวเดียว78 85ตัวกัน
85 ตัวกันกับ
ครับ
81ตัวกันตัวรอง
81 ล่างเนี่ยให้ซื้อ
ร่าง24
24
24นะ24นะล่าง
ครับผม
ปู่ก็นี่แหละหนูขอโทษขออภัยนะปู่ที่ปู่ว่าที่หนูว่าปู่ว่าปู่ไม่ให้หวยไม่แม่น
อืม
แต่เวลานี้หนูก็รับกรรมรับกรรมรับบาป ที่ว่าปู่ให้หวยไม่แม่น
อืม อืม
งวดนี้แน่นอนบอกกุมาร
เนี่ย งวดนี้แน่นอนหนูจะไม่พูดไม่ด่าไม่ว่าปู่แล้ว
ครับ
อืม
ว่าปู่แล้วหวยมันไม่เข้า
อืม
ครับ
จริงเนาะ
ครับ
ครับ
ที่หลังไม่ต้องเลยจะทำจะถูกจะผิดไม่ต้องว่าปู่ปู่จะให้ตัวไหนก็แล้วแต่ปู่
อืม
ครับเอาย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งกุมาร
อ่า
78 78 78 78ตัวเดียว78ตัวเดียวตัวกัน58
78
58 85
ครับผม
8118ตัวกัน
ครับ
ตัวรอง222นะสองหาง
สองหาง
ครับ
ตัวเด่น87 87 87 87 87 8 8 8 8 7
ครับผม สาธุครับ
สาธุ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  อ่ะกุมารไปแล้ว กุมารจะไปขออันนั้นต่อ จะไปที่กองฉลากต่อ ไปกองฉลากต่อเด้อกุมารเด้อ
ครับ ท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ไปใส่หมดเนาะ <laughs> นะครับ ก็เป็นการมาขอกับท่านกุมาร ยายฝันว่ายังไงนะ
ไหนไม่ได้ฝัน
ที่ อะไรท่านกุมารมาบอกอ่ะ
ตัวนี้แหละ
ที่กุมารมาคุยกับยายนั่น
เขาบอกว่า24เป็น8แล้วพอดียายไม่รู้จัก ตัดไปตัดมาแล้วพอดีเขาก็ตัดให้
ท่าน ถ้า24เป็น8ก็คือ248
248แล้วแต่
แล้วกุมารบอกว่าไงต่อ
ไหนเขาได้บุตรเขาไม่ได้บอกอะไรนะเขาบอกว่าแม่24เป็น8นะเขาก็
นั่งอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหมท่านมาบอก
ยายเข้าห้องพระ
อย่างนี้นี่ใช่ไหม
อย่างนี้
ครับ แล้ว
มาถึง
ท่านกุมารบอกว่าอะไรถ้าพวกผมมาให้พาขึ้นมานี้ เพื่อ
เขามาขอเอาเอง
ขอเอาเอง
แต่เขาจะสิงร่างยายไง
อ๋อ ครับ
เพื่อขอ
ก็เลยมาแล้วท่านก็ให้ตัวนี้เนาะ
จ้า
นะครับนี่นะครับ ก็คือ81 85 87แล้วก็24ท่านกุมารเน้นมาที่87นะครับ 85กับ81ในรองแล้วก็ล่างใน24เนาะ
24 ล่าง 87 จ้า
ครับผมเอานะครับ ก็เปลี่ยนการมาขอกับ ท่านกุมารทองนะครับงวดที่แล้วผิดเนาะยาย
ผิด
งวดก่อนนั่นงวดก่อนนั่นอะไรนะมันออกอะไรนะ87บอกหรืออะไร
87
87ตรงๆเลย นะครับ
อันนี้87ตัวนั้นมันใช่78บอกตัวที่เขาให้
ตัวนั้นให้78อันนี้มัน87แต่ล่างในท่านกุมาร เน้นไปที่24เม็ดเดียว โอ้นะครับ ขอให้มันหมานเด้อ
มานงวดนี้ขอให้ตรงๆ
ครับ คนสุรินทร์ไลฟ์สดไม่ได้เลย
ตัดเลย คนมีคนเบิ่งอยู่
ฮัลโหล
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็เสร็จสิ้นการไลฟ์สดแล้วเนาะ
ว่าไง
นะครับแอปก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมเนาะนะครับแต่ว่าแต่เพียงเท่านี้
ใคร
ขอให้มันหมานสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ
ไม่รู้
ที่หนูไปบ้านยายมาน่ะ
อ๋อ ไปต่อ มีอะไร